ไม่เลือกงานไม่ยากจนอาชีพใหม่มาแรงรับจ้างด่าเรียกสติ สร้างรายได้กว่า สามแสน บาทต่อเดือน เรียกว่าเป็นกระแสไวรัลที่กำลังฮือฮาค่ะ หลังเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศแชร์เรื่องราวการให้บริการสุดแปลกที่กำลังได้รับความนิยมในจีน อย่างการรับจ้างด่าเตือนเพื่อเรียกสติ บริการนี้มีขึ้นสำหรับหนุ่มสาวคนคลั่งรัก โดยจะจัดหาเพื่อนมาพูดคุยกับลูกค้า ที่ประสบปัญหาเพื่อคอยต่อว่าและเตือนสติให้พวกเขาหลุดพ้นจากความทุกข์ ผู้ให้บริการเปิดเผยว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี คิดค่าบริการที่ประมาณ สิบ หยวนต่อ ห้า นาที ยี่สิบ หยวนต่อ สิบ นาที และ สี่สิบ หยวนต่อ ยี่สิบ นาที แถมบางช่วงสามารถทำเงินได้วันละ สองพัน หยวน หรือราว เก้าพันหกร้อย บาทค่ะ บริการของเธอมีให้เลือกหลากหลาย เช่น คุยเป็นเพื่อน รับฟังและกล่อมนอน ซึ่งเธอบอกว่าปัญหานี้มีมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าบางคนยังพอมีสติอยู่บ้าง โดยหวังว่าจะเลิกยึดติดในความรักได้ บางคนบอกว่าคำแนะนำที่ได้รับมันตรงจุดมาก คงดีถ้าได้รู้ก่อนที่จะเสียเวลาเสียเงินไปให้ผู้ชายคนนั้น และบางคนก็รู้สึกขอบคุณที่ช่วยชี้แนะปัญหาที่เกิดขึ้น รับฟังเรื่องราวของเขาและช่วยให้หายสับสนได้